ก่อนเก็บไว้ก่อน
ต้อง นิ่งๆอ่ะ
นิ่ง ๆ เลย ยังไงนะ
หันทางไหนดีครับ
หันทางไหนดี เออหันอย่างนี้เนี่ยอ่ะเดี๋ยวหันแบบนี้เดี๋ยวเขานับหนึ่งสองสามแล้วก็หันมานะหนึ่งสองสามปึ๊บเพื่อความเล็กน้อย เอาลงนิดนึง
ถอดเสื้อไหมล่ะพี่เทม
อีกทีนึงนะ อีกทีนึงนะ อีกทีนึงนะ
อย่าได้ยอม
อ่ะ หรือไม่ต้องหันไปเยอะกว่านี้นิดนึงอ่ะเออจ้ะอีกทีนึงนะ
โอเคได้ ครับ
หนึ่งสองสามมา เออ นิ่งๆวะหล่อๆเข้มๆไว้นะ เข้มไว้นะเข้มไว้นะแคบอยู่เนอะแคบอยู่นะ โอเค แป๊บหนึ่งนะ อ่ะ โอเค ทีนี้ดีมาสองสามปึ๊บค้างนะ อ่ะ เป็น act นะหนึ่งสองสามปึ๊บ act สองเยี่ยม ต่อนะ อ่ะหนึ่งสองสามปึ๊บเก๊กค้างไว้นะค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน อ่า ขออีก act นะหนึ่งสองสาม act ปึ๊บค้างไว้ค้างไว้ก่อนนะค้างไว้ก่อนเนอะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน ยิ้ม ยิ้มจนกว่าพี่จะพอใจ ไปเรื่อยๆก่อนนะ เออ อีกนิดนึงอ่ะว่ามาแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อนค้างไว้ก่อน ดี หล่อมากเออโอเค อ่ะ ทีนี้ ขอคิวนิดนึง สวัสดีครับ แล้วก็แนะนำตัวทีละคนทีละคน วันนี้เชฟบุ๊กกุ๊กเฟียสชวนพวกเชฟบุ๊กกุ๊กเฟียสอ่าชวนพวกเราสามคนมาชิมอาหารฝีมือเขา ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง เอาเป็นว่าเดี๋ยวไปเจอพวกเราในรายการเลยครับ แล้วก็เดินไปเลยนะ
เดินไปไหนฮะ
เดินไปไหนก็ได้ แล้วแต่ไปคนละทางเลยก็ได้ แล้วก็เรียกกัน คนนู้นไปทางคนนี้ไปทาง
ยืนถือ
ได้ไหม
ไม่พี่เป็น
อ่ะโอเค
สิ
พร้อมนะ
อะไรที่ตลกตลกเนี่ยโยนมาให้น้องเถอะ
สวัสดีแนะนำตัวก่อนเนอะ
ให้พี่เทมก่อนแล้วกัน
อ่ะ
ก็สวัสดีพร้อมกันแล้วนะเป็น
อ่ะโอเค พร้อมนะคะ
พร้อมครับ
เก็บเสียงหน่อยเนอะห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมเทม AF10 นะครับ
ถัง BIF 10ครับผม
บีม AF10 ครับผม
ครับผมวันนี้เชฟบุ๊กกุ๊ก
เฟียส
เฟียส
เชฟบุ๊ก
เชฟบุ๊กกุ๊กเฟียส
บุ๊กเปียด
กุ๊กเฟียสโอเค อีกทีนึงเนาะ
พอดีเสียงคัตเตอร์เข้ามา ขอบคุณครับ โอเคครับ เอาใหม่นะครับ
พร้อมค่ะห้าสี่สามสอง
สวัสดีคร
สวัสดีครัับสวัสดีครับ
บ
ผมเทม AF10 นะครับ
ถังเบียร์ F10 ครับผม
บีเอฟสิบครับผม
ครับผมแล้ววันนี้นะครับเชฟบุ๊คกุ๊กเฟียสนะครับก็ชวนเรามาทานอาหาร แล้วมันจะอร่อย หรือว่าเมนูจะเป็นอะไรไปติดตามชมพวกเราได้ในรายการเลยครับ
ไป
ไป ทางนี้พี่เทม โอ้โหแสง
เดี๋ยวเนี่ย
โอเคอ่ะทีนี้ขอทีละคน
พี่ชี้นะ
ขอ ID ช่องนิดนึงค่ะ
ไอที่ช่อง
ใช่ สวัสดีครับ ผมถังเบียร์ AF10 ครับ คุณกำลังชม Green Channel มาครบทุกรสโดนทุกอารมณ์
ครบ
ทุกรสโดนทุกอารมณ์ ไหวไหม
สวัสดีครับ ตอนนี้ทุกคนกำลังชม
สวัสดีครับ ผมถังเบียร์ AF10 ครับ
สวัสดีครับ ผมนำ AF10 ครับ
คุณกำลังชม
คุณกำลังชม Green Channel ครบทุกรส
Green Channel ครบทุกรสโดนทุกอา
โดนทุกอารมณ์
อ่าแย่
ครบทุกรสโดนทุกอารมณ์
โดนทุกอารมณ์แย่ครบทุกรสโดนทุกอารมณ์
เบียร์ก่อนดีกว่า
นะ
สวัสดีครับถังเบียร์ครับ
อ่ะทีละคนนะ
Green Channel
ทางเบียร์หยดทางเบียร์พอดีมันเป็นไมค์บูมอะค่ะก็เลย พร้อมนะคะ
สวัสดีแนะนำตัวก่อน
ห้าสี่สามสอง
สวัสดีครับ เทมนะครับ คุณกำลังชม Green Channel ครบทุกรสโดนทุกอารมณ์
ไม่คือคือทุกคนแบบเขาเมื่อกี้เห็นหน้าแฟนคลับทุกคนจริงเกรงกันสุด
แต่เข้ามากันนานยังอ่ะ มาแบบนึงอะค่ะ มาตอน.